สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับวิชาสังคมศึกษาชั้น ประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ จะเป็นเรื่องของสาระภูมิศาสตร์นะลูก เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นภูมิศาสตร์เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวันนี้จะมีเนื้อหาเรื่องของอะไรกันบ้างนะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวกับลักษณะของจังหวัดนะคะ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีสามตัวใหญ่ๆด้วยกันนะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นลักษณะทางกายภาพ ตัวที่สองนะคะลักษณะทางวัฒนธรรม และสามคือลักษณะทางสังคมนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าแต่ละลักษณะเนี่ยคืออะไร แล้วก็มีตัวอย่างยังไงบ้างนะ ลักษณะทางกายภาพนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ปรากฏให้เราเห็นในพื้นที่ของจังหวัดที่เราอาศัยอยู่นะคะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เรานับเป็นทรัพยากรที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราจะใช้ก็จะต้องมีการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดและก็คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ อย่างตัวอย่างตามภาพนะคะ ในรูปภาพนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปของ ต้นโพทะเลเลยนะคะ เพราะว่าต้นโพทะเลเนี่ยเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสมุทรปราการนะ อันนี้ก็เป็น ลักษณะทางกายภาพ ต่อไปรูปภาพที่สองนะคะ รูปนี้คือปลาอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหม รูปนี้นะคะก็คือปลาสลิดค่ะ แต่ปกติเด็กๆจะเห็นเนี่ยที่ตลาดก็จะไม่มีหน้าไม่มีหัวมาแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าปลาสลิดเนี่ยจะถูกตัดออกไปแล้วใช่ไหม ปลาสลิดนะคะก็เป็นสัตว์ประจำจังหวัดสมุทรปราการของเรานะ ส่วนอีกรูปภาพหนึ่ง นี่ก็จะเป็นรูปภาพบริเวณปากน้ำสมุทรปราการนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าเป็นนี่คือลักษณะของที่มาของคำว่าปากน้ำนะลูก อันนี้ก็จะเป็นจุดนะคะของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ออกมาเจอกับน้ำทะเลอ่าวไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณจังหวัดสมุทรปราการเรานะ คราวนี้ต่อมาค่ะ ลักษณะทางกายภาพเนี่ยก็หมายรวมไปถึงภูมิประเทศนะคะ นั่นก็คือลักษณะของพื้นผิวโลกที่แสดงให้เห็นถึงความสูงความต่ำของพื้นที่นะคะ โดยที่ลักษณะภูมิประเทศเนี่ยก็จะแบ่งออกได้หลากหลายเลยลูก อย่างเช่นภูเขานะคะ ที่ลาดเชิงเขาและที่ดอน ที่ราบ ที่ลุ่ม รวมไปถึงชายฝั่งทะเลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทุกอย่างที่คุณแอนกล่าวมาเนี่ย ถ้ามองเป็นภาพแล้วมันจะต่างกันยังไงนะคะ มาเป็นรูปภาพแล้วเด็กๆจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะ เด็กๆดูที่ ที่ภาพช่วงแรกนะคะ ก็จะเห็นเป็นภูเขานะคะซึ่งพื้นที่ภูเขาในลูกมักอยู่รวมกันนะคะเป็นเทือกเขาซึ่งในเทือกเขาเนี่ยก็จะมีแนวเขาหลายทิวเขานะคะซึ่งในทิวเขาหนึ่งเนี่ยก็จะมียอดเขาอีกหลายๆเลยนะ เป็นลักษณะของพื้นที่ที่มีระดับความสูงนะคะขึ้นจากบริเวณโดยรอบนะ ระหว่างสันเขาเนี่ยก็จะมีหุบเขาแทรกอยู่นะคะสลับอยู่ด้านล่างนะคะ คราวนี้ในระหว่างหุบเขาเนี่ยก็จะมีพวกลำห้วยหรือว่าทางน้ำนะคะพื้นที่เขาส่วนใหญ่ก็จะมีป่าไม้ปกคลุมนะคะแล้วก็ถือเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารนะลูกอีกทั้งยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนมองรูปภาพข้างๆกันถัดมานะ อันนี้เราจะเรียกว่าที่ลาดเชิงเขานะคะหรือว่าที่ดอนนะคะ อันนี้ช่วงนี้เดี๋ยวคะแนนเอาเมาส์ชี้นะคะนี่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้จะเป็นที่ลาดเชิงเขานะคะส่วนตรงนี้ก็เป็น ที่ดอนละนะก็จะเป็นพื้นที่นะคะที่ต่อเนื่องมาจากภูเขานะมีป่าไม้ปกคลุมนะคะมีลำน้ำไหลผ่านนะคะแต่ตรงนี้จะเริ่มเป็นคลองละ เป็นเขตที่มีดินตะกอนเนื้อหยาบนะคะอย่างเช่นพวกกรวดทรายดินปนทรายดินร่วนเป็นต้นนะลูกนะ ภาพต่อมาค่ะด้านล่างจริงๆเป็นภาพต่อกันนะแต่อันนี้คุณแอนเอามาขยายให้เราเห็นชัดๆนะคะ ต่อจากที่ดอนค่ะก็จะเป็นที่ราบนะคะที่ราบเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะราบเรียบนะคะมีแม่น้ำไหลผ่านนะดินตะกอนก็จะมีทั้งดินทรายทรายแป้งดินร่วนดิน เหนียวนะคะตรงบริเวณที่ราบเนี่ยลูกที่จะเป็นที่นิยมนะคะที่มนุษย์เนี่ยเลือกเป็นที่ตั้งถิ่นฐานนะคะดังนั้นบริเวณนี้ก็จะมีผู้คนสร้างสิ่งสิ่งก่อสร้างที่อยู่อาศัยอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะคะโดยเฉพาะตามแนวแม่น้ำลำคลองนะคะพืชพันธุ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชพันธุ์ที่มนุษย์ปลูกนะคะก็เป็นพืชผลทางการเกษตรเนาะ ต่อไปอีกช่วงหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าที่ลุ่มนะคะที่ลุ่มก็เป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบสลับกับลุ่มหรือว่าลุ่มปากแม่น้ำนะคะ ก็จะมีเรื่องของสันชายฝั่ง เห็นไหมเพราะว่าอยู่ใกล้กับชายฝั่งทะเลนะคะ ตะกอนตรงนี้ก็จะเป็นพวกดินเหนียวดินโคลนดินเลนเป็นต้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบริเวณปากน้ำที่จะไหลลงสู่ทะเลนะลูกดังนั้นพืชพันธุ์บริเวณนี้ค่ะก็จะเป็นพืชพันธุ์ที่ทนเค็มได้นะคะหรือว่าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพืชน้ำกร่อยเนาะ แล้วก็บริเวณสุดท้ายเลยค่ะ ภาพสุดท้ายที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะก็จะเป็นบริเวณชายฝั่งทะเลนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่ชายฝั่งกับชายทะเลเนี่ยมาเจอกันนะคะก็จะมีชายฝั่งที่เป็นหาดทรายสันทรายอาจจะเป็นในลักษณะของแหลมหรือว่าชายทะเลที่มีอ่าวมีเกาะนะคะ ตรงนี้พืชพันธุ์ก็จะเป็นป่าชายหาดแล้วก็ป่าชายเลนนะคะ เป็นต้น อันนี้คือตัวอย่างของลักษณะภูมิประเทศนะลูก อย่างต่อมาค่ะ ภูมิอากาศนะคะ ภูมิอากาศคืออะไร ภูมิอากาศก็คือลักษณะของอากาศในบริเวณนั้นๆนะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามพื้นที่นะคะ อาจจะรวมไปถึงเรื่องของอุณหภูมิ ความชื้น ลมนะคะ อย่างเช่นเรื่องของอะไรไอน้ำ เมฆ หมอก ฝน น้ำค้างนะคะ หรือแม้แต่ฤดูกาลนะคะ ก็เป็นปัจจัยในการกำหนดลักษณะภูมิอากาศนะ คราวนี้ลักษณะภูมิอากาศเนี่ยก็จะมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในพื้นที่นั้นๆนะลูก อย่างเช่นการประกอบอาชีพค่ะ อย่างเช่นถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีฝนตกชุกนะคะ มีความชื้นค่อนข้างสูง เราก็ต้องปลูกพืชให้เหมาะกับสภาพอากาศ หรือแม้แต่เราอยู่บนภูเขา มีอากาศหนาวเย็นนะคะ เราก็อาจจะเลือกปลูกพืชเมืองหนาวนะคะ ก็จะให้ผลผลิตที่ดีนะ ต่อไปค่ะอย่างที่สองค่ะ แหล่งน้ำค่ะ แหล่งน้ำตามตามธรรมชาติเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นทรัพยากรในท้องถิ่นนะลูก อย่างเช่นพวกห้วย ลำคลอง แม่น้ำ หนองบึงเป็นต้นนะคะ แหล่งน้ำเนี่ยก็เป็นที่สำหรับกักเก็บน้ำในฤดูฝนนะคะทำให้เรามีน้ำใช้เนาะ คราวนี้จังหวัดที่มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติมากเนี่ยค่ะ ก็จะถือว่ามีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ ส่งผลให้การเกษตรหรือว่าการปลูกพืชพันธุ์เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ บริเวณไหนที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ การเกษตรหรือการปลูกพืชพันธุ์ก็จะค่อนข้างดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าบริเวณไหนที่ขาดแหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ย มนุษย์เองก็ต้องรู้จักปรับตัวในการสร้างแหล่งน้ำขึ้นมานะคะ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้นะ อย่างเช่นพวกเขื่อน อ่างน้ำฝายหรือบ่อน้ำเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขของมนุษย์เรานะคะ คราวนี้แหล่งน้ำจะมีอยู่สองประเภทลูก จะมีแหล่งน้ำธรรมชาติกับแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อย่างที่คุณแอนบอกไปว่าแหล่งน้ำธรรมชาติก็อย่างเช่นห้วยหนองคลองบึง แม่น้ำเป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเป็นแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็อย่างเช่นเขื่อนนะคะ เขื่อนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยและเป็นเขื่อนค่อนข้างใหญ่ก็อย่างเช่นเขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนศรีนครินทร์เป็นต้นนะคะ หรือแม้แต่คลอง คลองส่งน้ำชลประทานต่างๆ อย่างเงี้ย อันนี้ก็จัดเป็นคลองเป็นแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ ต่อไปอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เป็นเอ่อลักษณะทางกายภาพนะคะ ก็คือพืชพันธุ์ตามธรรมชาติค่ะ ก็คือพวกต้นไม้ป่าไม้นั่นเองนะคะ ซึ่งป่าไม้ในประเทศไทยเราเนี่ยก็ มีหลายประเภทเลยนะลูก ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ป่าเบญจพรรณนะคะ ป่าพวกนี้ก็จะอยู่ตามภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นเชิงเขาที่ดอนนะคะ หรือถ้าเป็นบริเวณที่เป็นโคกเป็นเนินนะคะ ก็จะเป็นป่าเต็งรังนะ หรือบริเวณไหนที่มีภูมิอากาศมีความชื้นสูงนะคะ ก็อาจจะเป็นป่าดิบนะคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ป่าลูก สัตว์ป่าก็มีมากมายหลายชนิดเลยนะคะ เด็กๆ แตกต่างกันไปนะคะ ตามสภาพป่าเนาะ ก็จะมีสัตว์บก สัตว์อากาศ สัตว์น้ำนะคะ ล้วนแล้วแต่อาศัยอยู่ในป่านะคะ ดังนั้นถ้าเรารักษาป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ สัตว์ป่าต่างๆเนี่ยก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยนะ ประเทศไหนหรือพื้นที่ไหนที่มีป่ามากอุดมสมบูรณ์เนี่ยแสดงว่าคนเนี่ยมีความเจริญนะคะ เพราะว่าไม่เข้าไปเบียดเบียนสัตว์ เบียดเบียนพืชพันธุ์ธรรมชาติหรือว่าป่าไม้นะ อันนี้เราก็จะเห็นเลยครบเลยนะคะ มีอากาศ มีแหล่งน้ำ มีพืชพันธุ์ธรรมชาติ มีสัตว์ป่านะคะ พอเราเห็นภาพพวกนี้อยู่ร่วมกันเราก็ทำไมสบายตาสบายใจเนาะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ลักษณะทางวัฒนธรรมค่ะ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว ลักษณะทางกายภาพนะคะ ต่อมาเป็นลักษณะทางวัฒนธรรมค่ะ ลักษณะทางวัฒนธรรมคืออะไรนะคะ ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยสร้างขึ้นจากความคิดหรือความรู้ของมนุษย์นะคะ มาปรับใช้ลูก เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในพื้นที่นะคะ ซึ่งผ่านการสั่งสมสืบทอดกันต่อมาอย่างยาวนานนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมนี่แหละคือตัวที่บ่งบอกแสดงออกให้เห็นถึงความเจริญงอกงามของมนุษย์นะคะ ซึ่งวัฒนธรรมเนี่ยเราจะแบ่งได้เป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือวัฒนธรรมทางวัตถุค่ะ และกลุ่มที่สองคือวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนะคะ อย่างในภาพนี้นะคะ ก็จะมีทั้งวัฒนธรรมที่เป็นวัตถุ แล้วก็วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นภาพตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการละเล่นหรือประเพณีวันสงกรานต์ใช่ไหมคะ ก็จะมีการสาดน้ำปะแป้งกันนะคะ ตรงนี้ประเพณีเนี่ยเราจะเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนะคะ แต่ด้านหลังนักเรียนมองไปลูกก็จะมีสิ่งก่อสร้างที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ หรือแม้แต่เครื่องนุ่งห่มที่คนในภาพแต่งกัน อันนี้เราจะนับเป็นวัฒนธรรมที่เป็นวัตถุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแยกยังไงนะคะ วัฒนธรรมทางวัตถุลูกจะต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์หรือว่าสร้างสรรค์ขึ้นนะคะ เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต จุดสังเกตง่ายๆเลย ถ้าเป็นวัตถุจะต้องจับต้องได้นะคะ เป็นสิ่งของที่เราสามารถจับต้องได้นะ เช่นที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านเรือน เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องนุ่งห่มนะ รวมไปถึงอาหารการกินนะคะ อันนี้ก็นับเป็นวัตถุนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ เหล่านี้เป็นวัฒนธรรมทางวัตถุทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูกันบ้างว่าวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุล่ะเป็นยังไง แน่นอนถ้าวัตถุสัมผัสได้ วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุก็ต้องสัมผัสไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นเรื่องของประเพณีความเชื่อนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าประเพณีสงกรานต์คืออะไร แต่เราอาจจะจับต้องไม่ได้นะคะ หรือแม้แต่ความเชื่อของศาสนาพุทธนะคะ ความเชื่อในภูตผีปีศาจนะคะ ลัทธิต่างๆเนี่ย เรามีความเชื่อมีความคิดแบบนั้น แต่บางทีเราอาจจะจับต้องไม่ได้นะคะ เป็นต้นนะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะทางสังคมนะคะ ซึ่งก็คือการดำรงชีวิตของผู้คนในแต่ละพื้นที่นะลูก ที่มีการปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับลักษณะทางกายภาพ แล้วก็ลักษณะทางวัฒนธรรมนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในบริเวณที่เป็นเทือกเขาสูงนะคะ มีอากาศเย็น ก็เหมาะแก่การอะไร แก่การประกอบอาชีพนะคะ ในการเพาะปลูกพืชเมืองหนาวนะคะ ก็เราก็จะเห็นว่าอาชีพทางภาคเหนือนะคะ ก็จะมีเรื่องของการปลูกพืชผักเมืองหนาวนะคะ อย่างเช่นพวกสตรอเบอรี่นะคะ ท้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ หรือแม้แต่ใบชานะคะ ดังนั้นอาชีพของคนในพื้นที่นั้นเนี่ยก็จะเป็นไปตาม บริบททางกายภาพแล้วก็ทางวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมานะคะ หรือถ้าเราอยู่ทางใต้นะคะ อยู่ใกล้ทะเล อาชีพที่นิยมนะคะ ก็จะต้องเป็นอาชีพอะไร การประมงนะคะ การท่องเที่ยวเป็นต้นนะคะ หรืออย่างคนภาคกลางเราค่ะ มีดินดีน้ำดีนะคะ ก็จะเป็นการเกษตรนะคะ ทั่วไปอย่างเช่น การปลูกข้าว ปลูกพืชผักผลไม้ทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับตัวให้เข้ากับลักษณะทางกายภาพแล้วก็วัฒนธรรมนะคะ ถือเป็นลักษณะทางสังคมนะลูกนะคะ นอกจากนี้การที่เราจะทำความเข้าใจในพื้นที่นะคะ เราก็จะมีตัว ช่วยนะคะ อย่างเช่นสิ่งที่เด็กๆเคยเห็นแล้วก็เรียนรู้กันมาแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้แผนที่ลูกนะคะ การใช้แผนที่เพื่อศึกษาลักษณะต่างๆของจังหวัดนะคะ ตอนนี้ที่เด็กๆเห็นอยู่บนหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นแผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งก็จะแสดงไปถึงเรื่องของ พื้นที่นะคะ พื้นที่รับผิดชอบในเขตจังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีเส้นถนนนะคะ มีแม่น้ำเห็นไหมมีเส้นแสดงแม่น้ำมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ที่ปรากฏอยู่เพื่อแสดงให้เห็นถึงสถานที่ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแผนที่เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะ อย่างแรกเลย แผนที่จะต้องบอกชื่อแผนที่นะคะ แน่นอนแผนที่นี้เขาเขียนชัดเจนเลยว่าอะไร แผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อย่างที่สองค่ะจะต้องบอกทิศเสมอนะคะ และอย่างต่อ มาค่ะ ก็จะเป็นการอธิบายสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ที่มีปรากฏอยู่บนแผนที่นะ เขาก็จะบอกแล้ว ถ้าเป็นจุดแบบนี้หมายถึงที่ตั้งจังหวัด ถ้าเป็นแบบนี้หมายถึงอำเภอ ถ้าเป็นรูปดาวก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเห็นไหมคะ ก็จะมีคำอธิบายสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนแผนที่ตรงนี้ เพื่อให้ผู้ที่มาศึกษาหรือดูแผนที่หรือใช้แผนที่เนี่ยเกิดความเข้าใจนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือเรื่องของมาตราส่วนนะคะ ซึ่งแผนที่เนี่ยจะมีการย่อหรือย่นระยะมาตราส่วนตามของจริงนะลูก ดังนั้นเวลาเราไปดูเนี่ยค่ะ เราก็ต้องเทียบเรื่องของ มาตราส่วนด้วยนะคะ นอกจากในปัจจุบันจะมีการศึกษา ลักษณะจังหวัดจากแผนที่แล้วนะคะ เราก็ยังมีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้นะคะ นั่นก็คือการใช้รูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายทางอากาศนะ ก็อาจจะใช้จากอะไรจากโดรนก็ได้นะคะ หรือจากดาวเทียมก็ได้นะคะ ก็ยิงภาพถ่ายภาพทางอากาศขึ้นมา เราก็จะเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ จากแผนที่เนาะ ได้เห็นสภาพพื้นที่ที่จริงนะคะ บริเวณที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆ ปัจจุบันมีเทคโนโลยีหลายตัวมาก ที่เราเอาเข้ามาศึกษาเกี่ยว กับลักษณะทางกายภาพของจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะ หรือแม้แต่แอปพลิเคชันหนึ่งที่สำคัญเลยในโทรศัพท์พวกเรามีหมดเลยก็คือ Google Map นะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ใช่ไหม สมัยนี้จะไปไหนมาไหนก็ใช่ไหม กดใน Google Map นักเรียนก็ทำไมละไปได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการศึกษาหรือเพื่อประโยชน์ทางภูมิศาสตร์นะคะ เด็กๆ อันนี้จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง เห็นไหมมีการใช้รูปภาพจากดาวเทียมนะคะ เราก็จะเห็นแล้ว ตัวนี้จะเห็นทั้งเส้นการจราจร เห็นสภาพพื้นที่จริงนะคะ บริเวณต่างๆ ก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงมีข้อมูลรายละเอียดเห็นไหม ตรงนี้ก็จะบ่งบอกเลขถนนนะคะ บ่งบอกเส้นแบ่งเขตประเทศนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณบอกและชื่อทางหลวงชื่ออะไรนะคะ เป็นต้นนะ วันนี้ค่ะเด็กๆ การบ้านมีแค่สองเออมีแค่หนึ่งข้อใหญ่นะคะ แบ่งออกเป็นสี่หัวข้อย่อยค่ะ คุณครูขอมอบหมายให้นักเรียนนะคะทำการสืบค้นข้อมูลของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ตามหัวข้อต่อไปนี้นะลูก ให้นักเรียนเข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์เลยจังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือแบบข้อมูลทั่วไปจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนวาดรูปนะคะ แล้วก็ระบายสีตราประจำจังหวัดของเรานะ ข้อที่สองค่ะ ให้นักเรียนเขียนลักษณะทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดนะคะ เอาโดยสรุปพอนะคะ ลูกไม่ต้องเขียนมาหมดนะคะ เอาแค่สรุปว่าเออมีลักษณะยังไงตั้งอยู่ที่ภูมิภาคใดของประเทศไทย มีลักษณะทางกายภาพอะไรยังไงบ้างนะคะ นักเรียนก็อธิบายมานะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่อสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดมาห้าสถานที่นะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นสถานที่ที่สำคัญ อย่างเช่นอะไรบ้าง เมืองโบราณ พระสมุทรเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ และข้อสุดท้ายท้ายสุดค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยดูนะคะว่าจังหวัดสมุทรปราการเราเนี่ยมีประเพณีหรือว่าเทศกาลอะไรที่สำคัญบ้างนะ ก็ให้นักเรียนเลือกมาสามประเพณีนะคะอูสมุทรปราการเรามีประเพณีเยอะแยะเลยเนาะ เดี๋ยวนักเรียนได้ ไปสืบค้นนะคะ นักเรียนก็จะได้ทำความรู้จักจังหวัดสมุทรปราการเพิ่มมากขึ้นนะ วิธีการส่งงานเหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆ เขียนลงในสมุดนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ เสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะ ส่งลงอัลบั้มในกลุ่มไลน์วิชาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์ป สี่ นะ โอเคนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายนะคะสำหรับภาคเรียนที่หนึ่งของเรานะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ ให้ครบเนาะแล้วก็เช็ค เดี๋ยวคุณครูจะส่งรายละเอียดไปเรื่อยๆว่าใครยังไม่ส่งอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ